ก็สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Nell Foot Sell Froy ตอนนี้คุณก็กำลังชมกับรายการผีบ้ารีวิว <laughs> นะครับผีบ้ารีวิวสินค้า อันนี้ก็เป็นสินค้าจาก Lazada อีกแล้วนะครับ คลิปนี้นี่นะครับ เราก็มาเสพกัญชาไปห้าใบครับ เพื่อมารีวิวอันนี้ <laughs> เราเล่นเราเล่น <laughs> มาครับ เราจะรีวิวออกแบบประหลาดนะ สินค้าตัวนี้ครับนั่นก็คือ พี เอส สี่ Pro ครับ อ่า นะครับทำหมุนที่อะไรรอบ <laughs> ให้ดูไงเขาเรียกว่าดู detail ฮะเออ ว่าของเขาเป็นยังไงเอออันนี้ไอ้เหี้ยกวนตีนมาก <laughs> ก็อันนี้ก็ชื่อผมฮะอืม นี่ครับ Infinity Zone ฮะชื่อร้านเขานะครับ เป็นร้านที่ ขาย พี เอส สี่ ที่ถูกที่สุดใน Lazada แล้วมั้งครับ เท่าที่ผมเห็นนะ ผมก็เลยซื้อมาเลยฮะ เพราะว่าผมจะซื้อมาเล่นแค่เดือนสองเดือนแล้วผมก็จะขายฮะ เพราะว่าผมจะต้องไปทหารแล้วครับ จะไปทหารเดือนเดือนตุลานี้แล้วนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องซื้อแค่แค่แค่ พี เอส สี่ Pro ก่อนแล้วกัน แต่จริงว่าจะซื้อ พี ห้า แต่ผมว่าซื้อ พี ห้า มาผมกลัวแบบ เออซื้อมาแล้วแบบเอามาเล่นแค่สองเดือนมันจะคุ้มเหรอวะอะไรอย่างงี้ ผมก็เลยซื้ออันนี้กันแล้วกันนะครับ ก็กำลังดีนะครับ ไม่แพงมากและไม่ถูกมาก ถ้าถูกมากก็ต้อง เพย์ ทู แต่ผมก็มี เพย์ ทู แล้วนะ แต่ก็ <laughs> ผมก็ไม่ไม่ได้อยากเล่นเกมเก่าอะไรขนาดนั้น ก็อยากเล่นเกมใหม่มั่ง เกม เพย์ ทู ผมจะเล่นแค่แบบอยากย้อนวันๆอะไรอย่างงี้ คัตเตอร์เนี่ยเรามีไว้แบบ save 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 เฉย จริงๆผมจะใช้เล็บฮะนี่ครับช่องอื่นเขาใช้คัตเตอร์ไงเออ ไอ้เหี้ยผมไว้เล็บมาเพื่อประการนี้ฮะ <laughs> มาดูกันว่าเล็บ <laughs> มาดูกันว่าเล็บผมจะแกะได้ไหมฮะ ถ้าแกะไม่ได้ก็ ก็ตัดเล็บแม่งไม่ใช่ ตัดไม่ได้ผมก็จะใช้คัตเตอร์ไงโอ้ไม่ได้ฮะเทปที่เขาใช้หนามากฮะ เล็บที่ผมใช้นี่ใช้กรีดนี่เป็นแค่รอยอ่ะเออ เฮ้ย แข็งมากสงสัยต้องไปเหลาเล็บให้แหลมวันนี้ เฮ้ย <laughs> โอ้พอไม่ไหวเล็บจะหักมาเปล่า ไอ้เหี้ยไว้มา ไว้เล็บมาตั้งนาน ไม่มีประโยชน์เชี่ยเลยฮะ นี่ได้แล้วเป็นไงง้อได้สักทีฮะเล็บผม ไงเล็บผมโหดปะล่ะ เงี้ยฮะผมใช้เล็บฮะช่องอื่นใช้คัตเตอร์ช่องผมใช้เล็บอืม เออเป็นไงฮะเดี๋ยวไปเอาเหี้ยละเจออันนี้เข้าไปกูไม่เหลือ เออเล็บข้า คัตเตอร์ซะไม่ไหวเอออย่างน้อยก็เล็บเราก็ช่วยประโยชน์แล้วได้อยู่ เป็นการรีวิวที่ยากลำบากเหลือเกินไอ้เหี้ย รีบรีวิวเถอะไอ้สัส <laughs> เราอัดวิดีโอ โฟร์ เค ด้วยฮะช้าไปเดี๋ยวไม่ดี อุ้ยเหรอ เล็บเราไม่ไหวแล้ว <laughs> ช่วงนี้ โอเคก็ทำอะไรก็ระมัดระวังของข้างในหน่อยแล้วกัน <laughs> คุณอย่าผีบ้าเกินไปอ่ะ เออ เขาส่งส่งอย่างนั้นก็ตังเราเว้ยเฮ้ยมันจะมาเล่นอย่างกับของคนอื่นไม่ได้ <laughs> แล้วของคนอื่นผมอาจจะทำหรือไม่ใช่ ขอเป็นของใครก็ไม่ห้ามทำ <laughs> เอาเฮียโอเคถึงข้างในแล้วเฮ้ย โอ้ย เดี๋ยวนะ เรารีวิวแบบสดๆนะ สำหรับคนที่ชอบอะไรที่แบบเร็วๆนะครับ จริงคลิปนี้ก็ ก็ ไม่คลิปคลิปที่มีสาระที่อะไรหรอกเออ ก็ทำมาเพื่อใครอยากดูนะอยากแกะอยากเห็นแบบแกะกล่องอะไรอย่างนี้อยากเห็นสินค้าอะไรเงี้ย เครื่องนี้ผมก็ได้มา แปดพันสอง นะครับนะครับ กิจกรรม Lazada เขาลดราคาด้วยนะ ลดให้ประมาณ ราคาเต็มมัน แปดพันเก้าร้อย หรือ แปดพันหกร้อย นี่แหละ ตอนนี้ลดมาเหลือ แปดพัน แปดพันสองร้อย นะครับอันนี้นะผมซื้อมาเล่นชั่วคราวคือ เลยอาจจะต้องไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับ แปดพันสองร้อย นะครับ ผมก็ต้องถามแล้วว่ามือหนึ่งหรือ <laughs> มืออะไรนะครับโอ้ปีนี้แล้ว <laughs> คุณยอมมือหนึ่งนี่มันก็ไม่รู้จะไปหาจากไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวปีหน้าผมว่าจะซื้อ พี ห้า นะเพราะว่าปีหน้าผมแบบ เออถ้าออกถ้าออกจากทหารแล้วผมอาจจะซื้อ พี ห้า นะตอนนี้กำลังไปทหารอยู่ไงไม่กล้าซื้ออะไรที่มันแบบเกินตัวเท่าไหร่เออเดี๋ยวมันจะขายไม่ทัน เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องเรื่องการเก็บอีกผมไม่อยู่ผมไม่ผมอาจจะ ต้องวางเครื่องพวกนี้ไปนานๆอะไรเงี้ย อุ้ยเขาแพ็คกล่องมาแบบ สุดอะ สวยเลยนะอืม แปดพันสองได้กล่องมาด้วยนะคุ้มมากเลย คลิปที่แล้วผมก็รีวิว เพย์ ทู ไปฮะเอ้ยไม่ใช่เออ เพย์ ทู แหละเนาะ เอาวันนี้ เพย์ สี่ แล้วกันฮะก็ จริงผมก็มีเครื่องเครื่องนึงนะสลิมเครื่องสลิม ผมก็มีเครื่องสลิมอยู่แล้วนะครับ ก็มาวันนี้ซื้อโปรฮะเพื่อมา stream ด้วยแหละ แล้วก็ผมก็รู้สึกผมซีเรียสกับ performance performance ของเอ่อ พี เอส สี่ Slim เหลือเกินก็เลยซื้อ พี เอส Pro มาครับ ผมไม่รู้เดี๋ยวผมรู้สึกว่ามันอาจเครื่องมันอาจจะเร็วกว่าก็ได้ไม่รู้ เล่น พี เอส สี่ Slim อยู่แล้วมันแบบบางทีเล่น เล่นเล่นอยู่แล้วฉากโหลดไม่ค่อยทันอะไรอย่างเงี้ยภาพเบลออะไรอย่างเงี้ย คือผมซีเรียสที่เรื่องนี้นะเออ ไอเรื่องภาพสวยไม่สวยอันนี้ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ สำหรับผมมัน พวกเครื่องเล่นเกมพวกนี้มันทำภาพได้ดีอยู่นะ ถ้าทำภาพได้เหี้ยนี่ก็อาจจะมีพวก gen เก่าๆอืม นี่ฮะ แกะง่ายมากนะ แล้วก็หมุนอีกทีนะเออ อีกทีนะอ่า แล้วก็หมุนอีกทีพ่อ <laughs> คอเลย เป็นหัวเลย นะครับเราก็จะรีวิวแบบผีบ้านะฮะผีบ้าที่เพิ่งเสพกัญชามา เสพกัญชามาเกินขนาดอะไรอย่างงี้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคอันนี้ไม่ได้หมุนอันนี้ต้องพลิกอันนี้ไม่ได้เล่นนะอันนี้จริง มา โอ้ ไอเราก็ว่าอยู่ติดอะไรติดอันนี้เฮ้ยโอ้ยข้างหลังอย่างเท่อะ ขอแกะสินค้ามามึงห้ามหมุนอีกอะนะ <laughs> กล่องจะดำมึงหมุนหลายรอบเนี่ย เฮ้ยกล่องมันดีมากเลยนะ คือกล่องเขานี่ดีมากอ่ะคือเอาไปขายต่อได้เลยเอาไปขายต่อคนได้เลยนะ อ๋ออะไรซูมทำไม เออดีดีเลย ที่ร้านนี้แม่งสุดว่ะ เฮ้ยกล่องใหม่เลยเนี่ยดูมีสติ๊กเกอร์มีอะไรด้วยอ่ะเออเดี๋ยว เฮ้ย โอ้ยลำบากแค่เนาะฮะ โอ้เขาห่อมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเอา bubble มาแบบม้วนเลยอ่ะม้วนให้เลยม้วน bubble ให้เลยนะ ม้วนจนหนาเออเขาถึงจะเขาถึงจะติดเทปอืมเฮ้ย มีแค่กล่องใหม่เลยอ่ะเฮ้ยจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กล่องใหม่เลยเนี่ย อือหือ สุดมาก ผมเห็นครั้งแรกเลย ปกติผมเคยซื้อมือสองแหละแต่ว่ามันไม่มีกล่องนะสิ อันนี้มันมีกล่องให้ด้วยไอ้เหี้ยมือสองอ่ะ มือสองหรือมือหนึ่งวะเนี่ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยกล่องแม่งอย่างกับของมือหนึ่งเลยนะเฮ้ยโอ้ยสภาพแม่ง เขาไปซื้อมาจากโรงงานบอกว่ากล่อง <laughs> แล้วเรามาดูเครื่องข้างในดีกว่าว่าเครื่องข้างในจะภาพยังไงวะ เฮ้ย Jet Black ว่ะ นี่นะ Jet Black นะครับทุกคนอ้าว บอร์ดเจ็ดพันหนึ่งผมส่งผมสั่งทางร้านไปเจ็ดพันสองนะเออ ทางร้านเขาบอกว่าเขามีเจ็ดพันสองด้วยเออช่างมันขอให้กล่องสวยพอ โอเคครับถึงเดือนตุลาใครที่อยากได้ฮะเครื่องนี้นะบอกผมได้ มาคอมเมนต์บอกผมได้อืมนี่อะไร ว้าวมีอะไรเนี่ย เออมีรายละเอียดหมดประกันอะไรเงี้ยโอ้แปลว่าเขาซื้อจากศูนย์เลยนะเนี่ย ซื้อจากศูนย์หรือไม่ก็ตัวตัวแทนจำหน่ายอะ ที่ไหนสักแห่งอะ เออของบนโลกเนี้ย เฮ้ยมีอะไรครบเซตเลยวะเฮีย <laughs> นี่คุณซื้อมือหนึ่งมาหรือมือสองเนี่ยทำไมมันมีอะไรครบเซตเลยผมก็ไม่เคยเห็นอะไรของวันนี้ว่ะ เพราะผม <laughs> ผมซื้อมือสองมาคือเขาเอามาเอาเครื่องมาให้อย่างเดียวเลยแล้วก็ใส่กล่องแบบกล่องแบบเนี้ย เออ เฮ้ยแต่นี่มันแบบอืมมันแบบคอลเลคชันอะมีคู่มือด้วย ส่วนประกันประกันหมดแล้วมั้ง เครื่องมันน่าจะโอ้กล่อง มึงเคยแกะไหม <laughs> พี่เคยแกะไหมเนี่ยโอ้โห พี่คือแบบไม่อยากแกะมาอ่านไงเลยเอามาให้ผมซะอะไรอย่างงี้ นี่อะไร ไอ้เหี้ยแพ็คดีมากอ่ะดูดิแม่งเหมือนมือหนึ่งมากเลยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเราเครื่องแบบโอ้โหผมเห็นแล้วผมไม่อยากขายเลยเฮ้ยเหี้ยแม่งใหม่ เฮ้ยใหม่มากเลยเสร็จเอ้ย เอาซะกูอยากเก็บไว้ตลอดกาลไงไม่รู้ โอ้โหแล้วจอยแบบ แต่งให้ด้วยเฮ้ย โอ้โหร้านพี่แม่งสุดว่ะโอ้โหใครอยากได้อะไรแบบนี้ไปซื้อเฮ้ยยัดเข้เขาใส่กรอบให้ว่ะเฮ้ย ไอ้เข้มันไม่ให้เอาเอาเอาจะ เขาเครื่องจากเพจมาให้ผมปะเนี่ย ผมเห็นในเพจนี่ไอ้จอยแบบสีแบบสีแบบนี้ก็ผมเห็นบ่อยมากเอ้ยแต่ว่านานๆเห็นทีบอกโอ้ยจอยสีน้ำเงินแล้วด้วยปกติจะเห็นสีสีดำเออ เฮ้ยแต่ของแท้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะต้องไปเช็ค น้ำหนักก็ ก็ก็ได้น้ำหนักมัน ขอเปิดไฟหน่อยสิ DualShock สองหรือหนึ่งอ่ะถ้าหนึ่งนี่คือจะมีไฟแค่ดวงเดียว เฮ้ยสอง DualShock สองนะมีสองดวงฮะ เชี่ยน่าจะของแท้เนี่ย กดปุ่มหน่อย ปุ่มว่า จะดูว่าแท้หรือปลอมต้องดูตรงนี้อนาล็อกเฮ้ยผมว่าไม่ใช่ละ อนาล็อกมันดูเก้งๆกังๆผมว่าอาจจะของปลอมก็ได้มั้ง อาจจะเป็นของก๊อปก็ได้มั้งจอยอืมไม่รู้นะ ใครรู้ก็บอกด้วยนะว่าแท้หรือปลอมฮะก็ไม่รู้นะ ปุ่มอันนี้ก็เฮ้ย มันไม่ค่อยมันนิ่มอ่ะของแท้มันจะแข็งนะไอ้ปุ่มเนี้ยไอ้ปุ่มอะไรเนี่ย start option เนี่ยเออ ฮะ ไม่ช่างแม่งอะ มีอะไรอีกอะไม่มีแล้วนะ อันนี้ก็กล่องอะไรไม่รู้อันนี้คือผมไม่เคยเห็นจริงๆอ่ะผมไม่เคย ซื้อมือหนึ่งอะไรแบบเนี้ยถ้าเป็นมือหนึ่งจริงๆผมซื้อแต่ Xbox อ่ะ Xbox มือหนึ่งมันก็มีอะไรแบบเนี้ย แต่มันไม่ได้แบบมีอะไรหนาขนาดนี้ไง นะ นี่สายอะไร เอช ดี เอ็ม ไอ หรืออะไรสักอย่าง นี่คือแบบเขาขายแบบ ขายดีอ่ะขายแบบแพ็คดีเลยอ่ะแบบเอาเราไปขายต่อได้เลยอ่ะ ขายต่อแล้วมีคนซื้อแน่นอนอ่ะเออถ้าเราแพ็คมาแบบเนี้ยเอาไปขายมือสองอ่ะใน ในกลุ่มและในเพจนี่มีคนซื้อแน่นอนผมบอกเลย จริงๆยิ่งมีกล่องแบบนี้นะ ไอ้รุ่นสลิมผมผมไม่รู้จะขายยังไงเนี่ยเพราะว่าผมซื้อมาเขาไม่มีกล่องให้อันนี้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ไม่รู้มาจากมาจากไอ้ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ มันมาจากโรงงานเปล่า ดูเต้าดิเต้าปลั๊กแม่งใหญ่มาก อันนี้คือของ พี เอส สี่ เลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โห เต้าปลั๊กที่ผมใช้มันยังดูดีกว่าอันนี้สายชาร์จนะโอ้มีสายชาร์จด้วย อืมสายชาร์จแม่งสายชาร์จสายชาร์จอันเดียวกับพวกซัมซุงอะไรนี่เนี่ยเขาไปเอามา รัดหนังยางให้ด้วย <laughs> ผมว่าดูจากรัดหนังยางก็ไม่ใช่แล้วไม่น่าจะมาจากศูนย์แล้ว เครื่องก็ไม่น่าจะมาจากร้านไหนแล้ว ร้านเขาเองเนี่ย <laughs> จะแซวจะแซวโอ้โหเยอะพ่อค้าใจดีเนี่ย พ่อค้าบริการดีมากนะร้านเนี้ยผมบอกเลยนะครับเดี๋ยวไปบูลลี่เขามาก <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเขาเห็นคลิปนี้กูจะดูไม่จืดเลยเนี่ยแหม อ่า เดี๋ยวรีวิวแบบเพียวๆ รีวิวแบบไม่กลัว ไม่กลัวแบบไม่กลัวพื้นที่ในการถ่ายคลิปเลยฮะจะกี่กิกก็ช่างฮะแต่ขอผมได้ลงให้คนดูก็พอแล้วอ่า ถ้าคลิปนี้มันลงถึงสายตาคุณเมื่อไหร่นะคุณก็ ดูได้อย่างสนุกสนานเลยทีเดียว กับภาพระดับ โฟร์ เค ฮะที่ผมถ่ายไว้อ่า ช่องอื่นอาจจะถ่ายแค่ หนึ่งพันแปดสิบ นะช่องผมเอา โฟร์ เค ไปเลยอ่ะใครอยากเห็นรายละเอียดอะไรแบบนี้ คือ จำคำพูดนี้ได้ไหมสิบ สิบอะไรนะร้อยปากว่าไม่เท่ากับหำเห็นเฮ้ยตาเห็นไอ้เหี้ยหำเห็นเป็นไงวะ สิบปากว่าก็ยังไม่ผีบ้าเท่ากูไม่ใช่ มา นี่ฮะผมถ่ายระดับ โฟร์ เค ฮะให้คุณรู้ไปเลยฮะว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเรื่องเรื่องหลอกอะไรเงี้ย ผมพูดอะไรเหี้ยหลอกไปเดี๋ยวแม่งก็คนมาบูลลี่กูอีกไม่ได้บูลลี่แม่งอาจจะด่ากูด้วยแหละเหี้ย เดี๋ยวก็มาด่ามาว่าผมอีกว่าผมพูดเหี้ยเกินจริงอีกนะผมก็เลยขี้เกียจ ขี้เกียจคุยโม้โอ้อวดเหี้ยแล้วนะครับขอให้แม่งเห็นกันกับตา เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไปใต้คลิปด้วยฮะ ว่าผมซื้อจากร้านนี้จริงฮะ ไอสัตว์ตัดคลิปเถอะ <laughs> ตัดคลิปเถอะ ออกมาได้ยากชิบหายเดี๋ยว เสียวเล็บกูจะไปข่วนเครื่องนี่เดี๋ยว ไม่น่าไว้เล็บเลยหายอันไงมีรอยนึงไหมใช่ไหมเนี่ย เห็นไหมใช่ไม่น่าใช่นะ <laughs> ใครอยากได้บอกผมว่าได้ฮะสิ้นเดือนนี้อ่าไม่ใช่สิ้นเดือนนี้สักต้นเดือนตุลาฮะผมจะเริ่มขายแล้ว อ่า เครื่องเกมไหนที่ผมมีผมจะเริ่มขายแล้วอ่า ว่าผมจะไปทหารแล้วนะผมไม่อยากเก็บไว้สักเครื่องนึงเพราะว่า เก็บไว้ก็ไม่มีใครเปิดบ้านผมมันก็มีแต่ผมเนี่ยแหละทุกคนเปิดอุ้ยเครื่องสวยเครื่องสวย เครื่องสวยเลยเฮียจริง ปึ๊บ เครื่องสวยเลย วางไหนดี วางนี่ได้ปะ เราจะถ่ายจากแนวแบบ แนวแบบไล่เฉียดสีฮะ เอาแบบถ่ายแบบเฉียดสีไล่เฉียดสีแบบ โฟร์ เค ฮะ ฮึบ เยอะมาก ไม่ค่อยมีร่องรอยอะไรอ่ะเฮ้ยแม่งใหม่กว่าเครื่อง <laughs> เฮ้ยทำไมมันใหม่กว่าเครื่องที่ผมซื้อมาหมื่นหนึ่งเลยวะมือสองอ่ะเครื่องสลิมอ่ะผมซื้อมาตอนแบบ นะมือสองที่แบบยังมีประกันอ่ะเออเครื่องที่ผมมีเล่นอ่ะ พี สี่สลิมผมโอ้โห ไม่เป็นอะไรที่อัปเกรดสุดๆว่ะจนผมรู้สึกอยากผมผมอยากเปิดเล่นตอนนี้แล้วเนี่ย ผมไม่ค่อยอยากจะมาถ่ายเหี้ยแบบนี้แล้ว มีรอยอยู่นิดนึงนะ มีอะไรขาวๆตรงนี้หน่อยอ่ะ คือเครื่องมันประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยมองด้วยตาเปล่าอ่ะแทบไม่มองมองไม่ค่อยเห็นอะไรเลยเออเว้ย ผมจะใช้เครื่องเนี้ยสีดำผมจะเล่นเครื่องสีดำเนี้ยแทน เครื่องสลิมของผมมันเป็นสีขาวไง คือเอาไปขายต่อได้เลยอ่ะ ขอดูบอร์ดหน่อยนะ บอร์ดอะไรเอ่ย บอร์ดอะไรวะ <laughs> เจ็ดพันหนึ่งอะไรโอ้ย เสียดายฮะ ราคานี้น่าจะเจ็ดพันสอง บอร์ดเจ็ดพันหนึ่งฮะ น่าเสียดายฮะ แต่ช่างแม่ง สำหรับผมก็บอร์ดไหนก็ช่างมันนะขอให้มันเล่นได้ฮะนี่จะจอดเป็นสองจอดเจ็ดพันสองคือพัดลมจะเงียบอะ แต่ทางร้านถ้าทางร้านเขาแต่งแบบใส่ซิลิโคนทางพัดลมให้ก็ดีอ่ะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะมาอันนี้ฮะ มาเช็คเครื่องฮะ เออเดี๋ยวมาทดสอบเครื่องว่าเครื่องใช้ได้ไหมนะคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ส่วนคลิปนี้แม่งถ่าย โฟร์ เค มันก็นานพอสมควรแล้วนะ เฮ้ยหรือเราจะตัดคลิปแล้วไปถ่ายต่อดีวะ นะครับ ไม่รู้ดิ เฮ้ยตัดคลิปเลยก็ได้อะตัดคลิปไป